นี่ค่ะมะนาวยักษ์ค่ะ ไม่ใช่ส้มโอนะคะ ที่สถานีวิทยุสระโบราณเรดิโอ105 FM คือใหญ่แท้นะคะ เอามือมาเก็บให้พี่ลูกหนึ่งสิเนี่ย เอาลูกนี้เลยอ่ะจับเลยพี่อ้นให้ลูกหนึ่งอ่ะ
ลูกไหนครับ
นู่นลูกเนี่ยที่มองเห็นเนี่ย
นี่เหรอ
เอออ่ะดึงมา แล้วให้ดูว่ามันใหญ่ขนาดไหนนะคะ นี่ป้าพี่น้องเด้อค่ะเด้อ พันอะไรคะพันยักษ์ อ่ะเดี๋ยวไปวางไว้เลยเนาะนี่ค่ะโอ้ สุดยอดเลย นี่ค่ะ มันไม่ใช่ส้มโอนะมันเป็นมะนาวค่ะมะนาว มะนาวจริงๆนะคะ เนี่ยโอ้โห สุดยอด ไปทำน้ำมะนาวดีไหมนี่ค่ะ นี่เลย ต้นมันดูต้นมันก่อนนะเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวเนี่ยมันย้อนแสงนะเนี่ย มันย้อนแสงนะเนี่ย ดูต้นมันนะสูงขนาดนี้เลยอะ โอ้ สุดยอด ดูมือก่อนนะคะ ดูมือ เนี่ยดูมือ นี่ค่ะ เท่าอุ้งมือนะคะ เท่าอุ้งมือดิฉันเลยค่ะ สุดยอดเลย เดี๋ยวเราจะไปพิสูจน์ดูนะคะว่า เปรี้ยวจริงหรือเปล่าไอ้ยะ